ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผมนี่เขยยวน
ครับสวัสดีครับ
แหมบอกเขาซิว่าวันนี้มาทำอะไรมาเฝ้าตั้งแต่เย็น
มานอนเฝ้าเห็ดตั้งแต่เย็นแล้ว
มาเฝ้าเห็ดตั้งแต่บ่ายครับผม มาเฝ้าอยู่
ตรงไหนวะ
นี่แหละเดินตรงเข้าไปแหละ
ดูสิ
เฝ้าเห็ดรอเห็ดโผล่ครับผม มาดูกัน แม่ลืมเอาไฟสว่างมาครับผม
ดูซิว่าจะโผล่ไหม
ลองเหยียบสิอุ้ยลองเหยียบเห็ดนะ คุยเปิดไว้ตรงนั้น เอาละทำไมหัวเห็ด
กระแตกินหมดแล้วมั้ง
อ๋อ อะไรวะรอยกระแตกินแล้วไงหัวเห็ดอันนี้
เตะหลุดไปดิ
นี่ครับเห็ดอุ้ย นี่เห็ด หัวดำเมี่ยมไง เอาละจิ้มแล้วครับนี่ เห็นไหมเปิดยังไง เนี่ยรอบโคกแล้วผม ยังไม่ได้เอาไฟสว่างมาด้วยเต็งเลย
อุ้ยหลุด อ๋อ
ดินแตกอยู่นี่ ใช่หรือเปล่า กบไว้นี่ กบไว้เต็มโคกครับผมโคกเนี่ย อันนี้รอยเสียมผมมาดู ทีแรก <laughs> ตอนที่มันยังไม่โผล่เนี่ยรอยเสียมจิ้ม คางคาเห็ดกลางเห็ดเลย โอ้ย ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อน
นั่งรอมาวัน
นั่งรอมาวันหนึ่งแล้วครับ <laughs> โผล่แล้วเอาได้แล้ว ตรงนี้มันมีหรือเปล่ามี
นี่
<laughs> โอ้ต้องเคลียร์แต่รอบนอกเลย เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน นี่ฮะมุมวางกล้องดีครับผม ครับเขยยวนจิ้มไม่รอแล้วครับ
รอมาครึ่งค่อนวัน
<laughs> รอมาครึ่งค่อนวันแล้วครับ ว่ายังไงเดี๋ยวไฟเนี่ยมันจะได้สว่างสว่าง ถ้าวางเนี่ยสว่างจัดเลย ไว้อย่างนี้ได้ไหม เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่มั้ง เห็นครับตัวไฟแบตช่วยเอา จะได้ช่วยกันจิ้มเร็วๆ
ถุงใส่อีกอัน
เฮ้ยอย่าขุดดิ จิ้มแค่นี้พอแล้ว
มันจะพูดไม่ถึงตัวเลย
มันจะได้ซ้ำง่ายไม่ใช่หรอก <laughs> ตอนซ้ำทำลำบาก ไอ้เนี่ยมันได้ซ้ำอยู่แล้วครับผมโคกนี้ มันได้ซ้ำอยู่แล้ว รอมา ต้องนานเนิ่นนาน <laughs> มีถุงเล็กๆไหม
นี่นะ
มีถุงใหญ่ดิ
นี่ถุงเล็ก
ฮะ
ถุงข้าวเมื่อเย็น
อยู่ไหนอะถุงข้าวอะ
นั่นแหละ
ไม่มีแล้ว เจอละ นี่ ตีตะหมาดแล้วครับผมขออนุญาตถอดรองเท้าบูทก่อน <laughs> ดูแล้วน่าจะนานอยู่พวกนี้ จิ้มแบบได้ซ้ำ นี่เห็นไหมดูไม่มีรอย โอ้ จิ้มมันไม่มีรอยจิ้มหรอก เอาไว้ให้ได้ซ้ำเลยดิมันได้ซ้ำง่ายๆเดี๋ยวเอิ้นมาซ้ำลำบาก <laughs> เดี๋ยวขอแยกไอ้กล้อง
อือฮึ
เห็นไหมตรงนี้ เห็นอยู่มั้ง เห็นอยู่มั้ง ไว้ตรงนี้หน่อย
ดอกโพใช่ไหม
เห็นไหมเห็นอยู่ แต่ คนจิ้มมันน่าจะตาลาย ไปที่เดิมแล้วดีแล้ว หัวหลุดมาจากไหนวะ โอ้ มันก็แก๊บก็แก๊บ
ไม่ถูก
ให้ดู เขยยวนเขยยวนก็ซัดเอาซัดเอาเลยครับจิ้มเอาจิ้มเอา ไม่รอแล้วรอมา <laughs> ทั้งวันแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานครับผม เจอไว้ตั้งแต่วันซืน ตั้งแต่หัวเป็นไม่ขีด ปิ่มดินนิดเดียวครับแต่โคกนี้ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู ไอ้เกตขุดไอ้เกตไปหาเขาหลังบ้านได้เยอะแยะเลย
อืม
เห็ดคอมคอม บานๆ
มันก็ได้กันบ้าง แตงก็ได้เยอะ
ใครนะ
แตง
จิ้มไปนั้นทับเห็ดหรือเปล่านะ คุณเคยยวน เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน นี่เห็นไหม ไม่น่าเห็นไฟหน่อย นี่ งาม หักเฉย รากไม้แน่เลย ไว้ให้มันโผล่อย่างนี้ครับ มันน่าจิ้มหน่อย ถึงดอกมันจะเล็กไปหน่อยก็เถอะ เป็นเห็ดดอกกลางเนาะแต่ถ้ามันไว้ให้มันใกล้บานน่าจะดอกใหญ่ โอ้ยเต็มไปหมดเลย ทางนี้ เต็มโคกแล้วครับ ปีที่แล้วก็จิ้มอย่างนี้แหละจิ้มเต็มโคก จิ้มโคกไม่เสียมันได้จิ้มทุกปีแล้ว
อืมโอเค
ไปเลยไปทางนู้นเลยเดี๋ยวหนูเคลียร์เองทางนี้ ฝั่งนู้นเยอะไหม
ไม่เยอะ
มันไม่มีที่ขึ้นอ่ะดิ
ขึ้นเนินนู้น มันไม่โผล่ก็ไม่รู้
เต็มไปหมดอะอายะเต็มไปหมดเลย โอ้ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวค่อยไปหันกล้องไปทางนู้น ทางนี้ก่อน ขยับกล้อง โอ้นี้ติดต่อไม้ ถ้ามันโผล่ได้อย่างนี้ทุกดอกนะแจ๋วเลย
อืม
โอ๊ยโดนกล้อง
ไม่ถึงปวก รอ ไม่มีถึงปวก
มีได้ซ้ำแน่นอน จิ้มอย่างนี้ แต่อาจจะซ้ำเวลาซ้ำมันต้องรอโผล่หน่อยน่าจะเห็น ว่าดินมันรวมแล้วดินมัน เอามากบกันรวม โอ้ กอบแก๊บกอบแก๊บเลยเว้ย เรียกว่าหล่อครับผม เขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน แต่ถ้าอดนานๆเนี่ยมันจะเน่า <laughs> ใช่ไหม คนอื่นมาเอาไป มันจะเน่าครับผม นี่แหละกำลังดีแล้ว ดอกสวยแล้วครับนี่ ดอกกำลังสวย เปรี้ยวไว้กินหวานครับผมหัวหลุดเลย อันนี้ นานเกิน นอนดี
ดูว่ามันยังไม่โผล่ขึ้นมาเลย
มันต้องมีอยู่แล้ว เห็ดยังไม่โผล่ ต้องได้ซ้ำแต่มันซ้ำมันต้องได้น้อยกว่าจิ้มทีแรกสิ <laughs> ไม่ใช่ว่าซ้ำได้เยอะกว่าเก่านี่มันไม่ใช่ มันต้อง แบบโคกนั่นน่ะโคกที่พ่อซ้ำมัน
นั่น
<laughs> ได้เยอะกว่าเก่านะมันไม่ใช่ ต้องให้มันโผล่ขนาดนี้
อันนั้นเขาเรียกว่าเว้นไว้ให้มันโผล่
อ๋อจิ้มตลอดใช่ไหมจิ้มนานๆ
โอ้
จิ้มก็นานไป 3 วันแล้วตรงนั้นน่ะ
ดูดิ ดูดิ ดูที่อยู่ในโคก
ไหนอ๋อ
ไม่โผล่ด้วย
หมดยังมุมนี้แอบไหม แอบแล้วข้างบนแล้ว มีข้างบนแล้ว เอาดินออกมาก็ได้ของพ่อ <laughs> เดี๋ยวมันจะหนัก เราก็ตบมัน
แอบแอบ
ตบมันเนี่ยมันจะได้ซ้ำง่ายๆเอิญจะได้มาซ้ำง่ายๆไม่ต้องคุย
เอิญบอกสไม่ถูกอย่างนี้จะเป็นไร
โอ้ย นี่ เห็นจิ้มงัดงัดงี้ไม่ถึงโผงปวกแล้วเนี่ย มาจิ้มเสร็จแล้วก็ตบตบลงครับผม โอ้โหข้างในดอกใหญ่เว้ย เต็มที่ เต็มคาราเบลครับ
ตรงนี้เดินเหยียบเป็นหัวหลุด เดินไปเดินมาหัวหลุด ดินใส่ไปด้วยจะได้ไปดูเยอะๆ
จะได้ดูเยอะๆ
<laughs>
โอ้ ไฟตก อันนี้ นี่ไหมนี่ก็โคกแกงนะพ่อ <laughs> เนี่ยต้นแจง <laughs> อันนี้ก็โคกแกง แจงทุกโคกอะ <laughs> แถวนี้ ดูเลยครับโคนต้นแจงต้นแจงทุกโคก อุ้ยโหอันกระจุยครับ แต่ปวกไม่ลอย
ใส่ก็ไม่ได้ไปหาเห็ดเลย
ไปมา แต่เขาปวดอยู่นะไม่รู้เขาบอกบนอยู่ไม่รู้ตื่นไหวหรือเปล่า เห็ดเขาว่าอีก3 เซนนู่นน่ะโผล่ แต่เขาขุดมา
เดี๋ยวตัวนั่นล่ะ
รูปหัวมาแต่มันเป็นดินทรายไงดอกมันสวย
อืม
ขุดรูปอันนี้รูปหัวมา แล้วก็อีก3 เซนโผล่ก็ดอกสวย
ถ้าเอา ไปให้พวกนั้นขาย อยู่ตรงนี้ เน่าจ้ะ
นี่ เห็นหรือเปล่าเนี่ย เอามือเนี่ยเห็นมั้ย นึกว่าจิ้มเอาไว้ซ้ำ โคกเดียวเลย ให้ดูโคกเดียวเลยครับคลิปนี้ อาจจะมีโคกอื่นปนไปนิดหน่อย แต่ให้ดูโคกนี้เต็มๆโคกเดียวเลยครับ แต่มันก็ยังจิ้มช้าอยู่เนาะ ว่ามันต้องหาตั้งกล้องหา นี่อีกถ้าไม่มีกล้องนี่จิ้มเสร็จไปแล้วนี่ <laughs> แม่เพื่อ FC ครับผม ทำได้คนอื่นนี่เขาจิ้มกันไปหลายโคก ต้องทำใจนิดนึง นี่ครับผม จิ้มเสร็จแล้วนี่ดอกรุ่นนี้โผล่แบบ สวยครับพวกนี้ประมาณสัก โอ้2 โลแล้วนะ ไปทางดินนะ2 โล แต่ถ้าแกะดินแบบของแม่แกะละเอียดแค่นั้นก็ประมาณสักโล 2 โล 3ประมาณนี้ได้ ไปเดี๋ยวไปไล่ซ้ำโคกอื่นต่อครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูแค่โคกเฉยแต่ไม่ตอนจิ้มน่าจะไม่ได้ดูครับผม แบตโกโปรจะหมด ไป นี่ครับอันนี้จุดที่2ครับผม นี่จิ้มได้ขนาดนี้นี่ จุดที่2อยู่ในดินเยอะครับผมในจุดนี้ แต่ดอกมันสวยครับผมเพราะมันเป็นดินทรายเนี่ย โอ้โหนี่ แสดงมันลามมาเนินนี้แน่เลยเนี่ย เต็มเลยครับเนี่ย นี่ ดินทรายผม อยู่ในดินนะเนี่ยผมคุยดินโผล่ออกมาเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ครับนี่เต็มเลย นี่ครับ เดี๋ยวจิ้มกันก่อนครับผม ถ่ายเยอะไม่ได้เดี๋ยวโคกอื่นไม่ได้ถ่ายผม ไปมีอีกเป็น10ครับผมโคก นี่ผมอันนี้ขี้ซากโคกที่3ครับผม แต่โคกนี้น่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ดอกใหญ่ครับผม ถ้าปล่อยมันโผล่นะตั้งแต่ทีแรกปล่อยมันโผล่ดอกขนาดนี้นะ ไม่ต่ำกว่า5 โลนู่นแหละดูทรง นี่ดอกขนาดนี้ ไป ซากนะมันต้องมีอีก ต้องค้นหาดีๆนั่นเห็นไหม นี่ดินแตกอยู่เนี่ย นี่ดอกอย่างใหญ่อะโคกเนี้ย ดอกใหญ่จริง ครับเดี๋ยวไล่คุยกันครับไปโคกที่3ผ่านไป นี่ครับอันนี้โคกที่4ผม อยู่บริเวณใกล้เคียงนี่ ดู ดินแตกเป็นแผงครับนี่ ต้องฝั่งก็โผล่อีก นี่ โผล่อยู่นี่แกนี่กระแตกิน ตรงนู้นเหมือนหอยทากจะกิน
บนเนินนั่นเหรอ อะไรเอิ้น
เอาครับเดี๋ยวไล่จิ้มกันครับ นี่ครับดูโคกที่เท่าไหร่วะ1 2 3 4โคกที่4ครับผมนี่
สปอตไลท์อ่ะ
นี่ครับดูหลุมนี้ขี้ซากโอ้โห เน้นๆครับผม นี่ครับดินแตกหอยนี่อันนี้โคกที่5แล้วก็ ตรงนี้6ตรงนู้น7 8 9 <laughs> ไป โอ้ดอกใหญ่นี่ว่า
ใหญ่ด้วย
นี่ครับนี่โคกที่ เท่าไหร่ไม่รู้10 กว่าแล้วเนี่ย นี่อันนี้หมกไว้ นี่โอ้ดอกใหญ่อย่างนี้
คือดอกใหญ่
แต่โคกนี้ยังไม่ได้จิ้มเลยครับโคกนี้เป็นโคกซิง ไม่ใช่ขี้ซาก
เคลียร์หัวหายไปไหน
นี่ครับเต็มเลย ตรงนู้นใช้ป่ะไม่รู้เห็นนี่นู่นแต่มันจะใช่ ใช่ นี่ครับดูตรงนี้นี่ เนินเนี่ยดูเนิน ดินแตกขนาดนี้ดู นี่แบตเหลือต้อง 30% แต่มันชอบตัด ดูโห นี่ครับอยู่ข้างล่างนี่เต็มเลย อะไร นี่ผมโคเมื่อกี้นี่ ให้เป็นถุงเลย ฝั่งสมบัติครับผมเอามาเห็ดมาซ่อนไว้ก่อนหน้ากระเป๋าไป นี่ครับอันนี้ที่สร้างเมื่อคืน รูปหัวแหลมๆทั้งนั้นเลยนี่ปิ่มหมดแล้วนี่ ปิ่มหมดแล้วโคกที่อะไรไม่รู้เลยนู่นข้างหน้านู่นอีกโคกหนึ่งพ่อก็จิ้มอยู่ ไป นี่ อันนี้โคกที่เจอไว้ นี่ ดินแตกอยู่นี่ ดินแตกอยู่ตรงนี้นี่ โอเคครับไล่จิ้มมาครับไป ไม่รู้โคกที่เท่าไหร่แล้วครับ นี่ ดินแตกอยู่เนินนี่ครับโอ้ย นี่ ดินแตกนี่ อยู่ข้างใน มาจิ้ม มาไปจิ้มกันเลยครับ นี่อันนี้โคกที่เจอไว้อีกโคกหนึ่งว่าจะจิ้มโคกนี้โคกสุดท้ายแล้วกลับไปนอนพักครับ
จิ้มกับบ้าแล้ว นี่ดูดิ
แตกเนาะ
ให้ดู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 
ยิงแตก นี่ อันนี้โผล่ชัดเจน อ่ะเดี๋ยวไล่จิ้มให้ก่อนครับ ไปเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน นี่ครับกำลังจะกลับครับผมเจออีกแล้วเดินมาเจอ ดอกใหญ่นี่ ดอกยังใหญ่ตรงนี้ เอาไล่จิ้มกันเลยครับ นี่ผมดูเห็ดโคกนี้ อย่างสวย ไป กลับบ้านได้ นี่ครับเดินไม่ถึงรถสักทีครับผม เจออีกจุกนึงครับ ไป นี่ครับสรุปผลงานเห็ด นี่ถุงหนึ่งนี่ถุงหนึ่งนี่ถุงหนึ่ง แล้วก็เทไปนี่3ถุงแล้วครับเต็มกระจาดเลยครับ โอ้ นี่ครับ พูนพูนครับผมอ่ะโอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ นี่เห็ดพูนพูน